Hello everyone, welcome back on the Chef's Food Tour นะครับ สัปดาห์ที่แล้วเรามีโอกาสคุยกับเชฟออฟนะครับ อาทิตย์นี้เราจะมาฝึกงานในครัวของ Red Nikkei Hand Roll and Steak Bar นะครับ การทำงานในครัวของเชฟออฟเป็นยังไง เรามาดูกัน Let's go. การทำงานในครัวนะครับ หลาย ๆ คนก็คิดว่าค่อยๆทำค่อยๆเสิร์ฟค่อยๆทำค่อยๆเสิร์ฟอย่างนี้ไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับ จริง ๆ แล้วการเตรียมมันต้องแบบทุกเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยเสิร์ฟก็คือประกอบหน้าแล้วก็เสิร์ฟให้ลูกค้า เราได้ทำแบบเร็วแล้วก็มาตรฐานด้วยครับ
เฮ้ย
เราใช้ประมาณ 50 กรัมไม่
เดี๋ยว เดี๋ยวกล่อง
30 กรัมครับหั่นเป็น dice
30 กรัมใช่ไหมครับ
เป็น dice ครึ่งเซนครับ
เป็น dice ครึ่งเซน ผมจะหั่นให้ดูนะเชฟบอกว่าผมหั่นถูกหรือเปล่า
ได้ครับ ได้
ป้าพูดงี้ป้าเขาบอกให้
โอเคอันนี้ก็คือทิชชู่
ต้องเอากระดาษออกก่อนนะ ใช่ครับ เป็นกระดาษซับปลา
อันนี้นะครับการเก็บปลาก็คือใช้กระดาษที่ดูดความชื้นออกมาก็จะได้เก็บได้นานกว่า ประมาณนี้ได้ไหมครับ1เซน
ครึ่งเซนครับนั่นแหละครับ
ครึ่งเซนโอเค
ประมาณนั้นครับ โอเคครับ แล้วก็ dice
แล้วก็ได้ครับ
โอเค ต่อไปเป็นตัวแซลมอนครับ dice เหมือนกัน
ต่อไป
ใช่ทูน่าก็เหมือนกันครับ
โอเค
เราจะ dice หมด
อ๋ออันนี้เป็น dice หมดแล้วเนาะ
ใช่ครับ
แป๊บหนึ่งแล้วหมวกกูอยู่ไหนเนี้ย ปูหมวก
หาหมวกให้พ่อหน่อยชั้นสามหรือเปล่าหรือในครัว ก็เห็นในรายการพี่อ๊อฟดุดุในครัวแบบนี้จริงดุไหมไหนคือจังหวะโอเค
อุ้ยเดี๋ยวมันน้องรู้ว่าวันไหนพี่เดินเข้ามาพี่อ๊อฟลงเสีย
รู้
รู้เหรอ
รู้ไหม
รู้
ฝอยสัตว์
เชฟแมวจริงๆพี่อ๊อฟดุป่ะในครัวจริงพี่อ๊อฟดุป่ะ
พี่ดู
ไม่ดุครับ
ไม่ดุครับแต่พี่อ๊อฟจะโมโหเรื่องอะไรที่สุด
อย่าพูดอะไรที่ไม่ถูกต้องออกมานะ ไอ้สัตว์กูกลัวมากเลยที่หน้าพี่แมวแม่งหน้าพี่หมูแม่งตีมือข้างหลังเอาเลย พี่แมวเอาเลย
พี่อ๊อฟจะโมโหเรื่องอะไรที่สุดเวลาเข้าครัวมาแล้วเห็นสิ่งนี้แล้วไม่พอใจ
การทำงานผิดครับ การทำงาน
อ่า
การทำงานผิด
พนักงานของพี่ทุกคนเนี่ย ที่โดนจ้างมาทำงานเนี่ย
อ่า
ไม่ใช่ว่าจ้างมาและให้เราลำบากทุกคนเป็นมืออาชีพ เพราะฉะนั้นคุณโดนจ้างมาด้วยความเป็นมืออาชีพคุณมีค่าตอบแทนด้วยเงินเพราะฉะนั้นถ้ามึงเอาความเป็นมืออาชีพมึงให้กูไม่ได้กับค่าตอบแทนที่กูให้ไป เราคุยกันว่าทำไม คนที่จะเป็นซูผมได้ คุณสมบัติอย่างแรกเลยฟังไม่เข้าใจต้องถามที่สำคัญเลยนะคือต้องเป็นคนที่ เราวางใจ ไม่ใช่แค่ไว้ใจนะเว้ย วางใจก็คือ ยกตัวอย่างเช่นก็คืออย่างซูเชฟผมที่เราสามารถรู้ได้เลยว่าเนื้อย่างออกมาตัดออกมาปุ๊บสีไม่ได้ลูกค้ารอเนื้อประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่ได้กินตัดออกมาสีไม่ได้มั่นใจ 100% ว่ามายังไงก็ไม่เสิร์ฟรู้ว่าถ้าเป็นผมผมไม่เสิร์ฟและในร้านนี้มีแค่2คนที่พี่อ๊อฟวางใจคือแมวและพี่แมวและหมูพอเราเป็นทีมเดียวกันปุ๊บเราจะพูดภาษาเดียวกันการจ้างคนที่ถูกต้องคือจ้างมึงมามันต้องรู้หน้าที่เราให้ job description คุณแล้ว แล้วถ้าให้ไปแล้วแล้วเสิร์ฟไม่ทำตามหน้าที่ แล้วเราเหนื่อย พี่อ๊อฟต้องไปทำงานข้างนอกรับ message จากพี่แมวพี่อ๊อฟ คนนี้ทำงานไม่ได้อย่างที่เราต้องการนู่นนี่นั่นอ้าวไอ้โกหกกูนี่หว่า เราอุตส่าห์แลกด้วยเงินแล้วนะคุณเอาความสามารถคุณมาแลกแล้วคุณทำให้ไม่ได้ก็ต้องคุยครั้งแรก
แล้วทุกคนจะได้คุยกี่ครั้งแล้วจะไม่ได้คุยอีกเลย
ครั้งเดียว ไม่คุยกับใครหลายครั้งเสียเวลาชีวิต ร้านนี้พี่แมวกับพี่หมูเขาคุมเพราะฉะนั้นเขาก็ต้อง evaluate พนักงานเขาและพี่ออฟค่อยมา supervision ต่างหากข้างหลังว่าทุกอย่างเป็นยังไงบ้างพี่แมว evaluate อีน็อกวันนี้หลังเลิกงาน อยากรู้ว่าแต่พี่ออฟมั่นใจอีน็อกเขาเป็น professional ตอนนี้เป็น professional แน่นอนเพราะว่าเขาผ่านทั้ง Top Chef แล้วก็ The Next Iron Chef เป็น trainee ของวันนี้เป็น extra hand of everyone
ใช่ยุโรปเขาเรียกว่าเป็น stagiaire stagiaire ก็คือคนที่ไปฝึกงานกับร้านอาหารเพื่อจะได้ประสบการณ์ บางทีจะมีค่าอาหารค่าพัก มันจะเป็น culture ของร้านแบบของเชฟที่อยากไปี่
ท ยุโรป
ฝึกงานใช่ที่ยุโรป
มีที่อยู่และค่าอาหารให้แต่คุณไม่ได้เงินเดือนนะ
แต่วันนี้อยู่ได้กินข้าวฟรีไปแล้วหนึ่งมื้อเพราะฉะนั้นก็ได้ค่าตอบแทนไปแล้ว
โอเค ได้ขอบคุณครับ ทำงานหนักหน่อยมา
<laughs>
ต่อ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 มา
เรียงหน้าบาร์เลย
ได้ครับ อันนี้ก็คือจานที่เอามาจาก warmer นะครับ จานมันอุ่นๆอยู่แล้วครับ ซึ่งตอนเราวางอาหารใช่ไหมครับ อุณหภูมิของอาหารจะไม่ลดมากเกินไปครับ
ถ้าเป็นจานเย็นเราก็จะมีจานเย็น
นี่ ของเย็นเก็บอยู่ในตู้เย็นก็คือเป็นจานเย็นเหมือนกัน โอ้ อันนี้มืออาชีพ อันนี้ปั้นเป็นแบบคล้ายๆออนิกิริหรือว่าเป็น
เป็นคำเป็นซูชิครับประมาณ30กรัมครับ
30 กรัม อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เราไม่ถนัดที่สุดแล้ว
ผมจะใช้แค่ปลายนิ้วเขี่ยข้าวขึ้น
ครับ
นะครับเสร็จปุ๊บเราจะคลึงให้เขาเป็นก้อนกลมอยู่บนมือทีนี้เราย้ายมาอีกมือหนึ่งใช้นิ้วโป้งกดตรงกลางแล้วกลับด้าน อ่าฮะแล้วเซตทรง กดหัวท้าย
อาหารจีนมีปั้นข้าวไหมครับ
ไม่มีครับ
อาหารจีนมีปั้นข้าวไหม
มีแค่บะจ่างกับ อันนี้ใหญ่ไปใช่ไหมครับ
แล้วย้าย ใหญ่ไปครับ
โอ้เขาทำสองก้อนแล้วผมยังไม่ได้เสร็จก้อนเดียวเลย อันนี้ยังใหญ่ไป
กดใช่
โอเค
เชฟ
อย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้ แล้วก็ใหญ่
ใหญ่
โอเค
ยืนลุ้น
แล้วก็ตรงนี้กดพยายามอยู่ เสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้ว
อ๋อโอเค อันนี้เล็กไปไหมครับ เดี๋ยวได้
ได้ครับ
อ๋อ
ใช่จริง
อันนี้มันต้องฝึกแบบเยอะๆเยอะๆเนาะ
เราต้องการ11ก้อนครับ
11ก้อนเลยเหรอ
สไปซี่แซลมอน
โอเค spicy salmon ต้องวางอะไรก่อนครับ
เอาแค่ครึ่งเดียว
โอเค ครึ่งหนึ่งเนาะโอเค
วาง on top ใช่
ประมาณนี้นะครับ
ใช่ครับประมาณนั้นทูน่า
ทูน่าวางนะครับครึ่งหนึ่ง
ครับผม เหมือนเดิมครับ
อะไรครับหน้า
ทริคเวลาวางไม่ให้หล่นนะฮะพยายามกดข้าวให้เป็นแอ่งอยู่ตรงกลางสมมุติว่าอยู่ตรงนี้
อ๋อ โอเค ครับ
ตัวนี้เราจะมีตัวสาหร่ายครับ
สาหร่ายโอเค
ท็อป ใช่
อันนี้จะวาง
กลาง
ต้อง
วางบนข้าว
วางบนข้าวประมาณเท่าไหร่ครับ อย่างนี้
ครึ่งเดียวใช่ครับ
แล้วก็บีบ
นี่เราคลุกซอสมันนิดหน่อยแล้วเสร็จปุ๊บเอาเอ็นกาวะ
เป็นกว่า
วาง on top ครับ
ตัดออกมาวางปุ๊บ
เป็นยาวๆหรือ
หรือพับ
พับอย่างนี้เนาะ
ใช่ ใช่
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
อ้าว
เอาใหม่ครับได้ไหม
เอาไหม
เอาใหม่สิ เก็บไปใช้ใหม่ไหมล่ะ ทีนี้โชคดีมันเป็นที่เชฟ So that's called a technique. Understand? It's a technique.
เออไม่อันนี้เป็นแบบคุยแบบสไตล์ฮิปฮอป ใช่สไตล์ฮิปฮอป
มัน make sense that you want the on top, man. You make it top technique, mother.
เออโอเค
ตัวที่เป็น spicy ทุกตัวของเราจะมี sour cream เพื่อเพิ่มความสดชื่นครับ
ครับ เออโอเคแล้วก็ต้นหอมไหมครับ
เดี๋ยววาง
วางก่อนค่อยใส่ต้นหอมโอเคอันนี้ผมก็ต้อง
ใช่
อ่า
หักหมดหักพอดี
อ่า
เอาให้หักสักทั้งกล่องเลยแล้วกัน มึงตีมือน้องเลย
แช่หมดสาหร่าย
ต้องงั้นเลยครับต้องงั้นเลย
ไอ้ปู
โอเค
โอเค
ตีมือเชฟอีเนาะ
ผง
ฟูรุกากิผงอันนี้เป็น
จะ
งา
กระเทียมงาครับ
กระเทียมงา
กระเทียมงา
ปั๊บใครจะรับครับ
แล้วก็ วางอยู่ตรงนี้
วางครับ สวยๆ
เออ
โอเค
ของยูนะของยูนะ พออยู่กินพวกหาเจอพี่อ๊อฟแล้วทำอย่างนี้นะ ไม่ต้องบอกนะว่าไม่ได้
วางอย่างนี้
ใช่ครับวางพาดให้ ถึง
เป็นการรอทีการลง
วางให้ยาวๆหน่อยครับอย่าให้อยู่ตรงกลางมากโอเค
โอเคอันนี้เป็นซอสอะไรครับ
อันนี้เป็นอูนิมูสครับ
อ๋ออูนิมูส โอเค ดึบ
อาหารมาทางฝั่งที่นะขนาดก็ได้
โอเคครับ
อันนี้สวยกว่าเยอะ
แต่ชมด้วยชมตัวเองด้วย
ต่อไป
รอให้กูชมหน่อยก็ยังดีไม่ชมตัวเองด้วย
พาต้าอูนิ
การทำงานด้วยกันไม่ได้ว่าแค่ทำงานดีแล้วทำงานด้วยกันได้มันต้องเคมีคอลต้องเข้ากัน
โอเค
อืม
ที่เขาบอกว่าเคมีไม่ตรงกันก็ทำงานไม่ได้แต่เรากับผมกับอีน้องน่าจะไม่มีปัญหา เพราะว่าเราเคยไปผสมเคมีด้วยกันหลายที่แล้ว
ไปผสมเคมี
เคมีแบบไหนแอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์ อ๋อเราไม่ใช่เคมีเขาอย่างนั้นแอลกอฮอล์ล้วนๆในสถานที่ที่ไม่สมควรไปเจอกันอ่ะ
โอเค
ว้ายตายแล้วอ่ะคุณ
เขาเรียกว่า
อูนิ
โคจร
ออเดอร์เข้ายังครับ
กำลังมา
โอเค
กัน
อันนี้จะเป็นตัว ceviche ครับผมมี Kingfish Original ตัวทูน่า Peruvian ครับผม
ครับอันนี้เป็น ceviche
ใช่เป็น ceviche ครับ
ครับ
น้ำหนักรวมอยู่ที่ประมาณ 50 กรัมหรือ 6 ชิ้น ตัวนี้เราจะ marinate ตัวซอสไว้ประมาณ 5 นาที
ครับ Tiger's Milk ใช่ไหม
อันนี้ ใช่
นี่เป็น Tiger's Milk นะครับ Tiger's Milk ก็คือทำมาจากสต๊อกปลา ทำให้เข้มข้นนะครับหมักไว้5นาทีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค
ตัวนี้จะเป็นตัวทูน่าทาทากิ
ทูน่า ครับ
chimichurri ครับคลุก
chimichurri ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ประมาณ1ช้อนชา
1 ช้อนชาครับ
ครับโอเคแล้วก็คลุก
โอเค เดี๋ยวเราจะจัดแต่ง
อันนี้เป็นหอมใหญ่
หอมใหญ่สไลด์ครับ
ที่เอามาล้างน้ำ
ล้างน้ำแช่
หลายๆรอบ
ใช่
แล้วก็เสร็จแล้ววางทูน่า
เราตกแต่งด้วยตัวข้าวโพด แล้วก็ตัวจาลาปิโนดอง ผักดองทั้ง3ตัวแต่งเป็น dot ๆครับผม
ไฮโลปิโนดองโอเคครับได้ครับ
ใช่ จัดให้สวยงาม
ครับ
เสร็จปุ๊บเราเอาใส่ซอส summer ponzu ไว้ข้างๆ
ทูน่าทาทากิครับ
ให้เว้นตรงกลางไว้เพราะตรงกลางเราจะใส่ตัวสลัดหอมแดง
โอเคได้ครับ
ท็อปปิ้งเหมือนเดิมครับเมื่อกี้
ครับ Kingfish Original ครับ โอเคอันนี้ออเดอร์เราเคลียร์แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ceviche เคลียร์แล้วเดี๋ยวเราจะมาช่วย
โอเคตอนนี้เรารอโต๊ะใหม่ครับออเดอร์ของหวานเข้ามาวันนี้เราอยู่กับเชฟขวัญที่เขาจะสอนเราอันนี้มีออเดอร์อะไรครับ
เป็น flan ค่ะ
flan
เป็นเมนูที่พี่เอาไป Hell's Kitchen
อ๋อไป Hell Kitchen
สองที่ค่ะไปค่ะ
ได้สองที่
สองที่มา
ใช่เดี๋ยวเราเปิดก่อนนะคะ
โอเค ต้องเป็นอย่างนี้แล้วก็
ใช่แล้วก็เราก็คว่ำไว้ตรงนี้ใช่
คว่ำแล้วก็ blow torch ไหม
ใช่ blowtorch
ครับ
เป่าเลยค่ะ มันจะมีคาราเมลน้ำคาราเมลไหลออกมาอย่างนี้ค่ะแล้วพอมันกระเพื่อมก็บีบออกค่ะ
อย่างนี้
ไม่ขวัญทำง่ายง่าย
นี่ค่ะ
โอเค
มาแล้วมาแล้วมาแล้วน้ำมาแล้ว
ของ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่หลุด แต่ง
เลมอนค่ะ
ด้วยอันนี้กี่ชิ้นครับ
หนึ่งชิ้นค่ะ
หนึ่งชิ้นด้านบนนะครับ
ค่ะ ด้านบนค่ะ
โอเค
เราจะ blowtorch นิดนึงค่ะให้สีนิดนึงพอแล้วค่ะให้มีขึ้นสีนิดๆก็พอแล้วค่ะแต่แล้วก็
ครับผม โอเค ครับผม
เป็น honeycomb ค่ะโรย honeycomb top ด้านบนใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้เป็น honeycomb ครับ
เลมอน honey
ครับ
เสิร์ฟได้เลยค่ะ
ปลานะครับ อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รู้ด้วยเหรอ
เขาดูในเพจร้านค่ะพี่ปูดูแล
อ๋อจริงเหรอ <laughs> วันนี้นะครับมีแขกพิเศษนะครับเพราะว่าเชฟเบียร์ดู เนี่ยโปรดิวเซอร์ไปโพสต์ที่ Facebook ของ Red Nikkei บอกว่าวันนี้เชฟอีน็อกมาทำอาหารที่นี่ เชฟเบียร์เห็นแล้วเชฟเบียร์ก็มาจอง ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟแขกพิเศษของวันนี้นะครับเชฟเบียร์นะครับ
เชฟเขามาไงเชฟใหญ่มาทั้งทีอีน็อกอ่ะเออ
แล้วถ้าเกิดกินคือวันนี้เขาทำเองเลยนะเขา
เขาทำเองเหรอ
ครัวใช่ถ้ากินไม่อร่อย complain ได้
โอ้ยแน่นอนอยู่แล้วคนเนี้ยคนกันเอง
ที่นี่ยิ่งกว่า Hell's Kitchen นะ
ยิ่งกว่า กดดันไปอีก
กดดันไหม
กดดันไปอีก
แล้วคิดว่าเขาจะทำอาหารสไตล์พี่อ๊อฟได้เพราะเขาเพิ่งเรียนรู้ว่าตอนบ่ายนี่เองนะ
เอาจริงเหรอโอ้โหเริ่มไม่มั่นใจแล้วอ่ะ
โอเคมีบิลมาใหม่ครับ
มา
Kingfish Original เหมือนเดิม
Kingfish Original มา Kingfish Ceviche Salmon Chicharron ครับ อันนี้ยูเกะเสิร์ฟกับนาโชเหรอครับ
ใช่ครับ แล้วก็เราจะมีตัวไข่ดอง
ครับ อยู่ตรงกลาง
แล้วก็เดี๋ยวจะมีแตงกวาใช่
นี่คนเรียนเขามาลอกสูตรจริงจังเลยนะตั้งแต่ร้านเทพผัดไทยแล้วนะ
เอ้ยจริงเขามาขโมย
ฮะ
เอากลับไปออสเตรเลีย
มาเพื่อการศึกษา
แซลมอน
ยูเกะครับ อันนี้เราจะทำ hand roll ที่เราเรียนเมื่อกี้นะครับ ตอนกลางวัน ตอนนี้เป็นออเดอร์จริงนะครับ ที่เข้าที่ลูกค้าสั่งนะครับ เราจะมีอนาโกะที่เมื่อกี้เราเรียนแล้วเนาะแล้วมีอีกหน้าหนึ่งที่ไม่เคยทำไม่ชินเลย ที่เป็นฟัวกรากับอุนากิ โอเค
รอดไหมคะ
รอดอยู่แล้วครับ
เราจะตกแต่งเขาด้วยซอส chimichurri
ชิมิชูรี่
ครับผม มัสตาร์ดดอง
มัสตาร์ดดองชึบ
ปึ๊บ โอเค ระวัง
โอ้
แล้วเสิร์ฟเลยครับ
สาเกอนาโกะ hand roll ครับ
ไฟเล็กอะ on top
อุนากิฟัวกราครับ การทำงานของครัวมืออาชีพนี่เห็นไหม นี่การทำงานของครัวมืออาชีพนะครับ ก็คือ อันนี้ครัวนี้หมดแล้วใช่ไหมครับ มี standby ตลอด เพราะว่าถ้าเกิดว่ายุ่ง เราไม่สามารถแบบ top up นะครับ มันจะ disrupt service มาก ๆ ก็คือเราจะทำงานยุ่งยากมาก ซึ่งเขาจะมี standby หมดเลยครับ แล้ว wrap สวย ๆ อย่างนี้นะครับ ใช่ เป็น spare นะครับ เราแค่ top up อยู่ตรงนี้นะครับ
มีบิลมาใหม่ครับ
มา วากิว A4 เกาบิครับ แล้ววันนี้เชฟเบียร์เป็นแขกเซอร์ไพรส์นะครับ ผมไม่ได้คิดว่าเขาจะมา แต่ก็คือเขามาชิมฝีมือของผมวันนี้นะครับเชฟเบียร์เป็นไงบ้างครับ
อ่าฮะ โอ้โหต้องบอกเลยว่าอาหารทุกอย่างผมว่ารสชาติดีมาก
อาหารทุกอย่าง
กลมกล่อมตั้งแต่จานแรกเลยนี่คือ
นาโชครับผม
นาโช นาโช
อ่า
มีคือแบบไม่เหมือนนาโชทั่วไป
ครับ
มันจะมีเกรวี่แล้วก็มีหนังหมูด้วยนะข้าวผัดมันเนื้อ
อ่าครับข้าวผัดมันเนื้อครับ
อร่อยมากแล้วมีไข่ดองอยู่ตรงนั้น
ครับ
มันแบบละมุนละมุน
ครับครับ
แล้วก็
แล้วก็พวกซาวิเช่พวกนี้ชอบไหมครับ
ซาวิชอบชอบเพราะปลาสดมากอันนี้ก็ดีคือมีหนังไก่ทอดอยู่นั้นด้วย
ครับ ชิชารอน
เออแล้วก็มันก็แบบว่ากลายเป็นว่าเป็นสอง
ครับ
texture
อ่า
แล้วก็ creamy ของมายองเนสก็คือแบบดีดี
จริง จริงจริง
ดีไม่แบบไม่ซอ
ครับ
เออไม่แบบเอา balance นะแต่ทุกอย่างคือ
ครับ
balance ดีมากอันนี้ก็สดชื่นเป็นการล้างปากดีมากเลย
อืม ใช่ใช่ใช่
โอ้โหทุกอย่างดีดีดีรสชาติดีรสชาติดี
ดีนะ ดี
balance คือคิดมาแล้วอ่ะอ่าฮะ
นะครับ
แล้วก็หลายอย่างก็ homemade ด้วยดูอย่างพวก garnish อะไรทุกอย่าง
ใช่มัน fresh fresh South American ก็คือแบบมีองค์ประกอบเยอะๆที่แบบ
fresh
fresh ไม่ว่าจะซาลซ่าหรือว่ายังไง
ใช่อ่าฮะใช่
แต่เราต้องบอกว่านะวันนี้เราแค่เป็น คนหนึ่งที่เข้ามาฝึกงาน มาช่วยในครัวนะครับ
นี่คุณทำเองทุกอย่างจริงเหรอ
มาเราพันมือเราแต่ก็คือจริงๆแล้วเราแค่เป็นคนหนึ่งที่เข้ามาช่วยงานที่นี่เราแค่มาฝึกงานเนาะ
อ่าอ่า อ่า ฝึกงาน
แต่จริงๆก็คือที่นี่ Red Nikkei Hand Roll and Steak Bar นะครับก็คือเขามีสูตรที่ดีมากเป็นอาหาร South American ที่แบบอร่อยมากสดชื่นมากมันไม่ได้เลี่ยนคนไทยจะถูกปากคนไทยแน่นอนนะครับซึ่งต้องลองนะครับ
อร่อยมากสดชื่น ต้องลองครับผมมันมีทั้ง Asian แล้วก็ South America
มันจะเป็น Japanese Nikkei ก็คือมันเป็น
เออ เออ
South American กับ Japanese
เชฟคะล้างจานได้แล้วค่ะ
อ๋อโอเค Excuse me for a moment ไปล้างจานก่อน
Have fun นะ
อ่ะ เฮ้ยอันนี้เป็นคอนเทนต์ที่สนุกนะอยากทำต่ออยากทำมากกว่านี้ เอ้ยหาร้านให้ไปฝึกงานหน่อยดิอย่างงี้
ขอเลยยูขอเพื่อนยูคนไหนที่มีร้าน
ไอจะไปทุกที่นอกยกเว้นบ้านปูไข่ดอง
เชฟเขาเก่งอยู่แล้วครับ แล้วเรียนรู้ไวเป็นพื้นฐานของเชฟอยู่แล้ว อะไรที่มันเข้ามือง่าย นะครับ ถือว่าคล่องมือครับเป็นเขามีความเป็นมืออาชีพ นะครับ แล้วก็รู้เรื่องของ knowledge ต่างๆ ที่เราไม่ต้องบอกไม่ต้องย้ำ อ่าฮะแล้วเขาเข้าใจได้ด้วยตัวเอง ส่วนเรื่องความจำวันเดียวครับจำอะไรได้ไม่หมดหรอกแต่ว่าเก่งมากที่จำในเมนูบางเมนูได้
โอเค
จำ kingfish ได้เนาะ
ใช่ครับ
โอเค
โอเคแล้วก็ตรงกลางจะเป็น เดี๋ยวนะ อันนี้ พอไหม โอเค แล้วก็อันนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ เหมือนกัน
โอเค
แล้วข้อเสียล่ะขอข้อเสียสักสองข้อสิ
พูดเยอะไป
เชฟแมวผมอยากรู้ว่าภาษาไทยของผมแบบใช้ในครัวพอได้ไหมครับ
พอได้ครับพอได้ พอเข้าใจครับพอเข้า
เราใส่ใจ เราไม่ได้มีเราไม่ได้มีอะไรเราไม่ได้มีฝีมือหรือว่ารสมืออะไรเราแค่ใส่ใจอย่างเดียว
เยอะอย่างนี้ไปเป็นยูทูบเบอร์นะครับผม นะครับ
เดี๋ยวเข้าครัว
<laughs>
ถือว่าผ่านไหมคะประเมินงาน
ผ่านแน่นอนครับ
หลังจากที่เราทำอาหารเสร็จแล้ว สุดท้ายแล้วยังต้องทำความสะอาดนะครับ อันนี้ก็คือ วิธีใช้ชีวิตในครัวนะครับ ก็คือไม่ใช่แค่เราแค่แบบ คนที่อยากเป็นเชฟนะครับ เราต้องเข้าใจว่าไม่ใช่แค่รอๆเนาะจัดจานอย่างนี้เหมือนที่เราดูในรายการจริง ๆ แล้วก็คือการทำร้านอาหารก็คือมี back end ด้วยที่มีล้างจานล้างอุปกรณ์ล้างครัวอย่างนี้นะครับ ซึ่ง Red Nikkei Hand Roll and Steak Bar นะครับ ทำอาหารอร่อยมาก วันนี้ได้มีเกียรติที่มาฝึกงานที่นี่ แล้วก็ จบวันนี้แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ A Chef's Food Tour ไม่ได้แค่พาไปเที่ยวร้านอาหารอร่อยๆนะครับ แต่เราก็จะพาไปฝึกงานในร้านต่างๆนะครับ ถ้าอยากให้ผมไปร้านไหนนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ไลค์แชร์และ subscribe นะครับ แล้วเจอกันคราวหน้าใน Chef's Food Tour นะครับ บ๊ายบาย นี่ล้างเสร็จจริง ไม่ใช่แบบ
จริงๆมันจะเข้ากับตอน
เออเสร็จแล้ว เดี๋ยว
ไอ้เนี่ยเต้นมึงก็เอาสองอันเลยเหรอ
อ่ะดึงใหม่ดึงใหม่
โอเค
อันนี้ทำ
จบนะครับ วันนี้หลังจากที่ฝึกงานวันหนึ่งเราก็ต้องล้างจานให้จบนะครับ บ๊ายบาย
ร้อนร้อน
เราทนไหว
คนในครัวก็จะเอา